แล้วก็เป็นเรื่องของการเกษตรด้วยนะครับคุณเชื่อไหมเดี๋ยวนี้รถไถนา
ค่ะ ยังไง
บังคับด้วยรีโมทได้
ฮะ โอ้ยมันจะไฮเทคขนาดนั้น
ไม่ต้องใช้คนแล้วใช่
อ๋อ
คือถ้าไปไถเองแดดร้อนใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องเลยฮะนั่งอยู่ในร่มสบายๆเลย
สบายๆนะ
กดรีโมทเอา
กดรีโมทเหมือนเล่นเกมตึ้ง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 อย่างงี้
ใช่ไถซ้ายสิซ้ายไถขวาสิขวาอย่างนี้เลยนี่โชว์ให้ดูเลยอย่างนี้เลยครับ รถไถนาบังคับด้วยรีโมทคอนโทรลครับฝีมือของคุณมงคลพรมดวงดีนะครับเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถคุณดูโอ้ยพวงมาลัยควงเองอย่างนี้นะ
โอ้โห
นี่ถ้าไม่บอกนี่ได้ออกข่าวช่อง8นี่กลายเป็นเรื่องลี้ลับ
ร้อน
ไสยศาสตร์ไปเลยนะ
พลังงานมากลางวันแสกๆนะ
แดดเปรี้ยงๆแบบนี้ปรากฏว่าเฉลยเลยก็คือใช้รีโมทบังคับครับ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านโคกสนั่นตำบลนากอกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ เจ้าของบอกว่าแหมผมก็จบด้านช่างยนต์มาพ่อก็เป็นช่างยนต์ตัวเองก็เป็นช่างยนต์และชอบประดิษฐ์คิดค้นด้วยนี่ก่อนหน้านี้ก็ไปทำงานที่ญี่ปุ่นมานะอยู่ตั้ง4 ปีญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
ไปเรียนรู้มาครับพอกลับมาไทยเปิดอู่ซ่อมรถด้วยตัวเองก็สะสมความเชี่ยวชาญเพิ่มเข้าไปอีกล่าสุดนี่ได้โครงการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษาประดิษฐ์รถไถไร้คนขับ
ค่ะ
บังคับผ่านรีโมทคอนโทรลครับควบคุมระยะไกลได้1 กิโลเมตรเลยนะจะให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายกหน้ายกหลังอะไรได้หมด ขอแค่มีมือถือแค่เครื่องเดียวแล้วลงโปรแกรมให้เรียบร้อยลงแอปให้เรียบร้อยที่สำคัญตอนนี้พี่มงคลบอกว่ากำลังจะต่อยอดเฟส 2นะครับคือตั้งเวลาการทำงานผ่าน GPS ฮะ และล้ำไปกว่านั้นคือต่อไปจะไม่ใช้คนมานั่งบังคับผ่านรีโมทมือถือแล้วนะจะใช้โดรนในการควบคุมครับถามว่าทำยังไงเอาโดรนขึ้นบินคุณเอาตีเส้นเลยว่าขอบเขตของนาอยู่ตรงไหนเส้นแปลงนาเส้นไหนให้ไถซ้ายก่อนหรือขวาก่อนทำได้หมดเลยนี่นวัตกรรมบ้านเราไปถึงขนาด
นี
นี้แล้วนะฮะ
่ ค่ะนี่
ใครสนใจเข้าไปขอดูรายละเอียดได้ในเพจปากท้องต้องรู้ด้วย
ค่ะ ชื่นชมนะนวัตกรรมก็ชื่นชมภูมิปัญญาของแต่ละพื้นที่ก็ชื่นชมเดี๋ยว
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม